นิยายเสียงเรื่องแด๊ดดี๊ผมเป็นมาเฟียเขียน โดยสมิงคูวอน วายวิซาดนำมาปรับปรุงใหม่ อี พี เก้า อืดกูว่าอดีตคุณพ่อบุญธรรมของมึงก็ใช่ย่อยนะสืบหาจนแทบจะถึงลูกน้องกูอยู่แล้วอีกอย่างที่เราทำไปมันไม่ได้มีผลกับคาสิโนของทางนั้นเลยให้กูเปิดคาสิโนแข่งยังดูมีผลกว่าอย่าเลยมึงแล้วเรื่องที่กูให้มึงส่งคนที่ไว้ใจได้เข้าไปอยู่ในบริษัทพ่อกูล่ะมิเคลไม่ลืมที่จะถามเรื่องสำคัญเรียบร้อยแล้ว แต่มึงรู้ไหมว่าตอนนี้ผู้บริหารไม่ใช่ริชาร์ดแกลแลนแต่เป็นเรสันวอรา ชื่อของคนที่แอนดริวเพิ่งพูดถึงมันทำให้มิเคนนึกย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนคนที่ทำให้เขาและริทแตกหักกันก็ว่าได้แต่ที่ทำให้เขาแปลกใจคือทำไมริทถึงปล่อยให้บริษัทที่อยู่ในมือหลุดไปได้ เขาอยู่ในฐานะอะไรประธานเหรอไม่ เป็นแค่ผู้จัดการมรดกเพราะเป็นญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวต่อจากมึงนอกนั้นก็มีแต่ญาติทางแม่ซึ่งไม่มีใครมีสิทธิ์ ในทรัพย์สินของพ่อมึง กูอยากเข้าไปในบริษัท เห็นว่าอีก สามถึงสี่ วันข้างหน้าจะมีประชุมบอร์ดบริหารมึงเข้าไปตอนนั้นดีไหม น่าสนใจเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะใช้เปิดตัวตอนนี้นอกจากพ่อบุญธรรมมึงแล้วไม่มีใครรู้ใช่หรือเปล่าว่ามึงกลับไปที่นั่นอืมดีแล้ว คนของกูบอกว่าญาติของที่ชื่อเรสันไม่น่าไว้วางใจระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนัก ได้ขอบใจมากเดี๋ยวกูจะหาเวลาไปเจอคนของมึงหน่อย ได้ งั้นแค่นี้ก่อนนะมึงหายไปนานลุงอเล็กจะสงสัย ได้ หลังจากที่มิเคนเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าเสร็จเขาก็เดินไปรินน้ำส้มใส่แก้วก่อนจะรีบเดินออกไปหาลูกชายทั้งสองคน เด็กๆน้ำมาแล้วลูกนายท่านบอกพวกผมก็ได้นะครับพ่อบ้านพอเห็นว่ามิเคลเดินกลับมาพร้อมแก้วน้ำก็ตกใจที่จริงเรื่องพวกนี้มิเคนไม่ต้องทำเองเลย อย่าคิดมากเลยครับตอนอยู่กับเด็กๆแค่สามคนผมทำเรื่องพวกนี้เป็นปกติ แต่ตอนนี้นายไม่จำเป็นต้องทำเรื่องพวกนี้เองแล้วเสียงคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ทำให้ทุกคนหันไปมองมิเคลกับลูกชายทั้งสองคนต่างมองฤทธิ์ด้วยความแปลกใจแต่ดูเหมือนอเล็กจะไม่แปลกใจอะไรคงรู้มาก่อนสินะว่าอีกฝ่ายจะตามมา มาที่นี่ทำไมครับมาบ้านลูกกับมีผิดด้วยเหรออย่ามาตลกไม่รู้ทำไมคำว่าลูกมีมันทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขนาดนี้ไม่สิมิเคนจะมาหวั่นไหวเพราะคำพูดแค่นี้ไม่ได้ คุณพ่อครับบบมาตินกับแมทธิววิ่งเข้าหาฤทธิ์ด้วยความดีใจพวกเขาไม่คิดว่าพ่อจะมาด้วยเลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเด็กๆคิดถึงพ่อหรือเปล่า ริชย่อตัวลงระดับเดียวกับแมทธิวและมาติน คิดถึงครับเมื่อกี้แดดบอกว่าจะพาพวกเรามาอยู่ที่นี่ด้วยกันมีคุณพ่อด้วยนะครับจริงไหมแมทธิวอือแมทธิวพยักหน้ารัวๆงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราค้างที่นี่กันดีไหม เดี๋ยวก่อนค้างอะไรกันครับมิเคลรีบถามอย่างตกใจ ก็นายอยากอยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่าล่ะฉันเลยตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเลยผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะให้คุณมาอยู่ที่นี่ด้วย อ๋อจริงสิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะ เด็กๆดูสิพ่อพาใครมาด้วย ใครเหรอครับมาตินพูดอย่างตื่นเต้น เซอร์ไพรส์ปู่กับย่าเองลูก คนที่เพิ่งมาใหม่ ทำให้มิเคตกใจไม่น้อยเขารู้จักสองคนนี้ชายสูงวัยที่ยังคงความน่าเกรงขามไว้บนใบหน้าและบุคลิกทอมสันแกลแลนและอเมลี่แม่เลี้ยงของริททำไมสองคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ปู่ย่า แมทธิวและมาตินทำหน้างงเด็กทักทายคุณปู่คุณย่าสิลูกท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพ่อริทมิเคนเห็นลูกชายยังสงสัยอยู่เลยอธิบายให้เข้าใจ สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าแมทธิวกับมาตินพอเข้าใจก็รีบหันไปทักทายทั้งสองคนก่อนจะยิ้มกว้างอย่างดีใจคนที่ไม่เคยรู้จักคนอื่นนอกจากเพื่อนของพ่อที่อยู่อังกฤษแบบพวกเขาแล้วการเจอคนอื่นมันเลยทำให้รู้สึกมีความสุขมาก คุณคะเด็กๆน่ารักจังเลยนึกถึงเจ้าแฝดสองคนของเราตอนเด็กเลยอเมลี่พอเห็นความน่ารักของหลานชายแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปกอด พ่อกับแม่จะมาอยู่ที่นี่กับเราสักอาทิตย์นะริชหันไปอธิบายกับมิเคล มาอยู่ที่นี่หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าฉันจะมาอยู่ที่นี่ไง นายพาหลานฉันหนีไปจากแกลแลนด์ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะแต่การที่นายกลับมาที่นี่แล้ว เราจะรับทั้งสองคนเข้าตระกูลให้เรียบร้อย ทอมสันพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แต่ริชแกไปทำความเข้าใจกับเด็กในการปกครองแกให้เรียบร้อยฉันจะพาเด็กๆออกไปกินข้าวข้างนอกก่อน หลานไปกินข้าวกับปู่กับย่านะปล่อยให้พ่อพ่อเข้าอยู่ด้วยกัน พอได้ยินว่าปล่อยให้ริทกับมิเคลอยู่ด้วยกันก็ทำให้แมทธิวกับมาตินตาลุกวาวมันเหมือนแผนที่พวกเขาแอบวางกันไว้ว่าจะทำให้พ่อกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ครับไปครับบกความพร้อมเพรียงและความกระตือรือร้นของเด็กชายทั้งสองคนทำให้มิเคนแอบแปลกใจ เพราะปกติทั้งสองคนไม่ได้เข้ากันดีขนาดนี้ ทำไมต้องให้พวกท่านมาที่นี่ด้วยครับขึ้นไปคุยกันที่ห้องนายดีกว่านายมีห้องนอนแล้วใช่ไหม ตามมาครับมิเคลเดินนำริทไปที่ห้องนอนของตัวเอง พอเข้าไปด้านในสิ่งที่ทำให้ริทสนใจคือรูปของพ่อแม่มิเคนนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันมาร์คน่าจะเกือบยี่สิบห้าปีแล้วมั้งที่มาร์คกับแอลตายไปตอนที่เขาเห็นมิเคนครั้งแรกเด็กคนนี้เพิ่งจะอายุหนึ่งขวบเองใครจะไปคิดล่ะว่าเด็กชายที่เคยอยู่ในการปกครองในอดีตปัจจุบันจะเป็นคนที่อุ้มท้องลูกเขาคิดถึงใครครับพ่อหรือ แม่ผม ทั้งสอง ริชวางรูปลงบนโต๊ะไว้เหมือนเดิมแล้ว เดินมาหามิเคลที่นั่งอยู่บนเตียง ผมไม่ให้แมทธิวกับมาตินเข้าไปยุ่งกับตระกูลแกลแลนเด็ดขาด คงอยากเพราะฉันไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เอง ริชนั่งลงข้างมิเคลสีหน้าของมิเคลตอนนี้ทำให้เขารู้ทันทีว่าอีกฝ่ายกำลังไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับพวกเรา ไม่มิเคลตั้งแต่ที่นายพาเด็กๆมาที่นี่ และผลตรวจยืนยันว่าทั้งสองเป็นคนในตระกูลแกลแลนสิทธิ์มันก็เป็นของพวกเราด้วยเหมือน และนายก็ไม่มีทางสู้พวกฉันได้ ริชเอื้อมมือไปลูบแก้มมิเคลอย่างแผ่วเบา ใช่จริงๆเขาไม่น่าพาลูกชายทั้งสองคนมาที่นี่เลยมิเคลไม่ได้ตอบโต้อะไรต่อทำไมเขาถึงได้รู้สึกโหยหาความอบอุ่นจากมือคู่นี้จังเลยนะหลายวันต่อมา มิเคลมึงก็รู้ความจริงแล้วว่าพ่อของเด็กๆไม่ใช่ชู้ของแม่มึงยังจะทำแบบนี้อีกเหรอใช่ทำแบบนี้แหละตอนแรกคิดจะแก้แค้น ให้เขาเจ็บปวดกับการสูญเสียคนรักแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจ จะเอาเขาคืนมา รักเขาอยู่ว่างั้นเถอะ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าตัดความแค้นออกเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่ฉันคิดถึงมาตลอดฟอร์ดเฮ้อ จะทำอะไรก็ทำเถอะแต่ว่าเสือนะเขี้ยวเล็บมันน่ากลัวนะคิดจะเล่นกับสัตว์ดุร้ายคิดดีแล้วใช่ไหม เสือหลับมันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว หึจะคอยดูเออแค่นี้แหละมึงกูไปทำธุระก่อน ช่วงนี้ธุระมึงเยอะนะมาหาหลานด้วยว่างๆได้หลังจากที่วางสายจากฟอร์ดไปมิเคลก็มองไดอารี่ในมือของตัวเองไดอารี่เล่มนี้มันคือของพ่อเขาเขาไปเจอมันในห้องลับใต้ดินที่ลุงแม็กพ่อบ้านบอกดีที่ห้องนี้ยังไม่ถูกคนของเรสันแกลแลนมาค้นถึง มิเคลลูกรักถ้าลูกได้อ่านไดอารี่เล่มนี้คนเดียวแปลว่าพ่อคงไม่อยู่ดูแลลูกบนโลกนี้แล้ว พ่อขอโทษในความอ่อนแอของตัวเองที่ต้องทำให้ลูกใช้ชีวิตคนเดียวแต่พ่อเจ็บปวด เหลือเกินการที่ถูกหักหลังจากคนที่รักและเชื่อใจมาตลอด การที่พ่อเห็นคนที่รักนอกใจและนอกกายด้วยตาของตัวเองมันเจ็บปวดเหลือเกินลูกคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อจะไม่โทษใครคงเป็นเพราะพ่อเองที่ไม่ดูแลเอาใจใส่แม่ของลูกเอง แต่การที่แม่ของลูกจะเอาข้อมูลของบริษัทที่พ่อตั้งใจจะสร้างไว้เพื่ออนาคตของลูกไปให้ชู้เพื่อวางแผนหุบบริษัทพ่อทนไม่ได้จริงๆแต่ไม่ต้องห่วงนะลูกรักพ่อได้ส่งข่าวให้คนของเพื่อนรักพ่อรู้แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อและแม่จริงๆอย่างน้อยพ่อก็ไว้วางใจได้ว่าฤทธิ์เพื่อนรักของพ่อจะดูลูกได้ดีแม้ว่า เขาจะเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจและชอบออกคำสั่งใจดีกับใครไม่เป็นแต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลย สุดท้ายนี้พ่ออยากขอโทษลูกอีกครั้งและอยากบอกว่าพ่อเสียใจมากนะที่ไม่ได้เห็นลูกเติบโตด้วยตัวเองจากพ่อแปดแปดเป็นอีกครั้งที่เขาเสียน้ำตาดูเหมือนว่าหน้าสุดท้ายของไดอารี่เล่มนี้พ่อจะเขียนถึงเขาโดยเฉพาะและการที่พ่อเขียนถึงเพื่อนรักซึ่งหมายถึงริชาร์ด แกลแลนแน่ๆไม่มีบทความไหนระบุเลยว่าอีกฝ่ายคือชู้ของแม่ แถมพ่อของยังบอกว่าเห็นด้วยตาของตัวเองว่าแม่มีคนอื่นมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ คงต้องเริ่มสืบตั้งแต่บริษัทของพ่อเพราะดูท่าทางคนที่ยุ่งเกี่ยวแม่ต้องการบริษัทของพ่ออีกคนที่เขาต้องสืบคือเรสันทำไมคนคนนั้น ต้องใส่ร้ายฤทธิ์ด้วยอีกอย่างทำไมฤทธิ์ไม่คิดจะอธิบายอะไรให้เขาฟังเลยเขาไม่สำคัญพอที่จะอธิบายความจริงให้ฟังหรือ สิบเก้านาฬิกา คุณชายทำแบบนี้จะดีเหรอครับนั่นสิครับพ่อบ้านและแม่บ้านเก่าแก่พูดด้วยความกังวลเมื่อเห็นเจ้านายของตัวเองกำลังหยดน้ำบางอย่างที่ลงในแก้วใบสวยที่บรรจุน้ำสีอัมพันไว้ แค่อย่านอนหลับครับอย่าคิดมาเลยแม็กถอนหายใจยาวจะไม่ให้เขากังวลได้ยังไงก็เขาเป็นคนไปรับยาขวดนี้จากคนของเพื่อนเจ้านายมากับมือเอาละทั้งสองคนไปนอนได้แล้วครับเดี๋ยวเรื่องทางนี้ผมจัดการต่อเอง มิเคลเดินถือแก้ว ในมือกลับขึ้นไปชั้นบนดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ริด จะเฮ่อหลานมากจนพาไปนอนด้วยเขาเลยได้โอกาสนี้ขอแก้แค้นในสิ่งที่ริดทำไว้หน่อยก๊อกก๊อก นอนหรือยังครับมิเคลเหรอเข้ามาก่อนสิ ริดพอได้ยินเสียงของมิเคลก็รีบพูดตอบกลับทันทีทันทีที่เจ้าของห้อที่อาศัยอยู่ตอนนี้ตอบกลับไปมิเคลก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปด้านในดูเหมือนว่าริดจะยุ่งกับเอกสารตรงหน้าจนไม่สนใจเขาที่เพิ่งเข้ามาเท่าไหร่ แดดทำอะไรอยู่เหรอครับมิเคลวางแก้วเหล้าลงบนโต๊ะข้างเตียงนอนก่อนจะนั่งลงข้างริดท่าทางของมิเคล ทำให้ริชสงสัยแต่ถึงจะสงสัยแต่เขาก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเคลียร์เอกสารของคาสิโนนะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาป่วนที่คาสิโนทำให้ลูกค้าระดับ วี ไอ พี ไม่ค่อยเข้าใช้บริการเท่าไหร่ เสียหายมากเหรอครับไม่หรอกแค่หงุดหงิด ที่ยังจับตัวคนที่เข้ามาป่วนไม่ได้ มิเคนรินบรันดีมาแดดดื่มหน่อยดีหรือเปล่าครับเพื่อจะทำให้หายหงุดหงิดหงุดได้ มิเคลหยิบแก้วเหล้ายื่นให้ฤทธิ์ดีเหมือนกันขอบใจนะ ฤทธิ์รับแก้วในมือมิเคนอย่างไม่ลังเลแล้วดื่มหมดในครั้งเดียวแดดเหนื่อยมากหรือเปล่าครับอืองั้นเดี๋ยวมิเคลนวดให้ครับวันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าทำไมดูใจดีจัง ฤทธิ์อดที่จะถามมิเคนไม่ได้ถ้าเป็นปกติ แค่จะเข้าใกล้ยังยากเลย เปล่าครับแดดไม่ชอบที่มิเคนทำแบบนี้เหรอ ชอบสิ เมื่อไหร่ยาจะออกฤทธิ์เนี่ยฟอร์ดนะฟอร์ดบอกให้เอาแบบแรงไง ทำไมถึงรู้สึกง่วงแปลกๆเนี่ยฤทธิ์หาวกว้างบ่งบอกถึงอาการง่วงนอนอย่างเห็นได้ชัด สงสัยแดด ต้องทำงานหนักมากแน่ๆเอาแบบนี้ไหมครับเดี๋ยวมิเคลจะออกไปแล้วแดดก็พักผ่อนนะครับแบบนั้นก็ดีฤทธิ์พูดเสร็จก็โน้มตัวลงนอนส่วนมิเคลก็เดินออกจากห้องหลังจากที่เห็นฤทธิ์หลับตาลงแล้วแกรก หลังจากที่มิเคนเดินออกไปเกือบห้านาทีได้เขาก็ไขกุญแจเดินกลับเข้ามาในห้องใหม่อีกครั้งแดดครับแดด ไอ้แก่หื่นกามไม่ตื่นท่าทางจะหลับแล้วจริงๆมิเคลเดินเข้ามาใกล้ฤทธิ์ที่หลับอยู่ส่งเสียงเรียกอีกฝ่ายก็ไม่ยอมตื่นพอเห็นว่าอีกฝ่ายหลับสนิทแล้วจริงๆเขาก็ก้าวขาขึ้นบนเตียงนอนก่อนที่จะค่อยๆปลดกระดุมชุดนอนของฤทธิ์ออกทีละเม็ด เฮ้อตัวหนักชะมัด ข้างล่างต้องถอดหรือเปล่าเนี่ยพอนึกถึงด้านมันก็ทำให้หน้าเขาร้อนขึ้นมาผ่านมาหลายปีแล้ว เขายังจำขนาดของมันได้ติดตาอยู่เลยไม่ถอดแล้วกันห่มผ้าก็ไม่รู้แล้วว่าถอดหรือไม่ถอดมิเคลพูดพร้อมกับถอดเสื้อตัวเองไปด้วยที่จริงเขาแค่อยากแก้แค้นฤทธิ์ด้วยการส่งรูปตัวจัดฉากของตัวเองกับฤทธิ์ว่ามีอะไรให้โซเฟียดูไม่ถอดมันก็ดูไม่สมจริงสิมิเคนเสียงที่ลอยเข้ามาในหูมันทำให้ตัวของมิเคลแข็งทื่อไปหมดเขาค่อยๆหันไปทางต้นเสียงปรากฏว่าคนที่เขาเพิ่งคิดว่าหลับไปใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของฤทธิ์ มันทำให้มิเคนรู้ทันทีว่าตอนนี้เขาถูกอีกฝ่ายหลอกนี่คุณไม่ได้หลับเหรอ หลับสิก็นอนหลับไปแล้ว ฤทธิ์ลอยหน้าลอยตาพูดกวนประสาทมิเคล ไม่มีทางคุณหลอกผม เอมิเคลคนหลับแล้วตื่นขึ้นมันแปลกตรงไหนหรือว่าในแก้วเหล้านั่นไม่ได้มีแค่เหล้าคือนายคิดว่าในการวางยานอนหลับฉันมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเหรอ คะ คุณรู้ได้ยังไงลุงอเล็กเหรออเล็กนะอย่างมากก็คงแค่สลับยานอนไม่มารายงานฉันหรอกปล่อยนะผมจะกลับไปหาลูกมิเคลพยายามสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมแต่ดูเหมือนว่าริชจะไม่ยอมปล่อยเขาง่ายๆ นายยังทำภารกิจแบล็กเมย์ฉันไม่สำเร็จเลยจะรีบออกไปทำไมล่ะแบล็กเมย์อะไรอย่ามาพูดมั่วๆนะบ้าเอ้ยถูกจับได้จนได้สินะพรึบริชจับมิเคลพลิกลงไปอยู่ด้านล่างก่อนขึ้นคร่อมเอาไว้อย่างรวดเร็ว จะทำอะไรปล่อยผมนะ แต่ดูเหมือนมิเคนจะพยายามดิ้นเพื่อให้หลุดพ้นยิ่งดิ้นยิ่งถูกรัดแน่นมากขึ้น แค่อยากทบทวนความหลัง เรามาสานสัมพันธ์กันต่อหน่อยดีหรือเปล่าไม่ท่าอือฤทธิ์ได้จังหวะที่มิเคนกำลังเปิดปากก็ชักริมฝีปากตัวเอง ลงบนปากนุ่มทันทีเพียงแค่ริมฝีปากทั้งสองสัมผัสกันก็เหมือนกับมีกระแสไฟแล่นผ่านร่างของทั้งคู่มิเคลที่พยายามต่อต้านฤทธิ์ ในตอนแรกก็เริ่มเคลิบเคลิ้มกันจูบที่ช่ำชองลิ้นเล็กเริ่มเกี่ยวตวัดตอบรับฤทธิ์กลายเป็นว่าไฟแห่งความปรารถนาของทั้งสองคนลุกโชนจนอยากที่จะดับลงได้ ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ free จนจบที่เว็บไซต์เด็กดิด ดอท คอม ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง นะ ห้องนอนลูกชายฝาแฝดแมทธิวเราไม่อยากได้แม่ใหม่ เราอยากให้พ่อริทกับแดดอยู่ด้วยกัน จู่ๆมาตินที่เพิ่งตื่นนอนก็หันมาพูดกับแมทธิวแฝดผู้พี่ที่กำลังนอนดูสารคดีสัตว์อยู่บนที่นอนเพราะว่าตื่นนอนก่อนมาติน ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นแมทธิวหันไปถามมาตินอย่างสงสัยมาตินไม่ใช่คนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยเรื่องพวกนี้เขาว่ามาตินต้องไปรู้อะไรมาแน่ เราได้ยินแดดคุยโทรศัพท์กับลุงฟอร์ดบอกว่าพ่อริชจะแต่งงานใหม่ นายก็อยากให้พ่อกับแดดอยู่ด้วยหันเหมือนเราใช่ไหมอือแม้จะชอบทำตัวแบบผู้ใหญ่มากแค่ไหน แต่แมทธิวก็ยังเป็นเด็กและสิ่งที่เขาโหยหามาตลอดก็คือการที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันและตอนที่ครอบครัวของเขาพร้อมหน้ามันทำให้เขามีความมาก งั้นเรามาร่วมมือกัน แมทธิวที่ตัดสินใจก็รีบพยักหน้าตกลง ได้งั้นเราตั้งชื่อแผนการว่าภารกิจแห่งความรักดีไหมกลายเป็นว่านอกจากมาตินจะอยากช่วยพ่อทั้งสองคนคืนดีกันแล้ว เขายังนึกว่านี่เป็นการเล่นสนุกด้วย เอาที่นายสบายใจเรายังไงก็ได้ แมทธิวส่ายหน้าไปมางั้นเรามาสัญญากัน มาตินยื่นนิ้วก้อยออกมาเพื่อเป็นการทำสัญญา ซึ่งแมทธิวก็ทำตามเป็นจังหวะเดียวกับประตูห้องของทั้งสองคนเปิดออกเด็กๆตื่นกันแล้วหรือแล้วนั่นทำสัญญาอะไรกันอยู่หรือบอกพ่อบ้างสิ มิเคลที่เดินถือน้ำส้มที่เพิ่งไปขอให้เม็ดคั้นให้เมื่อกี้เอาไปวางลงบนโต๊ะที่ถูกจัดวางไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องก่อนจะเดินไปนั่งข้างๆลูกแล้ว ถามอย่างสงสัย คือคือว่า แม้มาตินจะแสบซนแค่ไหนแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ชอบโกหกเลยอักเมื่อถูกถามอย่างไม่ทันตั้งตัว คือมาตินของร้องให้ผมไม่ล้อเรื่องส่วนสูงต่อหน้าพ่อริชนะครับแมทธิวรีบพูดแก้สถานการณ์ตรงหน้าทำเอามาตินแฝดคนน้องถึงกับถอนหายใจโล่ง งั้นเหรือดีแล้วลูกมิเคลที่ไม่ได้ติดใจอะไรก็ได้แต่ลูบหัวลูกชายทั้งสองอย่างอ่อนโยนพวกเราจะไปไหนกันเหรอครับแดด มาตินถามอย่างสงสัย เพราะหลังจากที่เขากินข้าวเสร็จเขาก็เห็นพ่อบ้านของพ่อฤทธิ์เอากระเป๋าเดินทางของเขากับแมทธิวไปไว้ในรถทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลย อย่าทำหน้าแบบนั้นสิลูกพ่อแค่จะพาลูกไปบ้านคุณปู่คุณย่าที่พ่อเคยเกิดตอนเด็กๆเดียวพ่อก็พากลับมาแล้วลูกมิเคลสัมผัสได้ถึงความกังวลที่ผ่านมาทางสีหน้าของลูกชายวัยหกปีของเขาได้เลยรีบอธิบายเพราะดูท่าทางมาตินคงคิดว่าจะไม่ได้เจอริทอีกแน่กลับมาจริงๆนะครับมาตินถามเพื่อความมั่นใจจริงสิลูกแล้วนี่พี่แมทธิวไปไหนล่ะมิเคนมองหาพี่ชายฝาแฝดของมาตินแต่ก็ไม่เจอมาแล้วแล้วครับแมทธิวที่ได้ยินชื่อของตัวเองก็เดินมาพร้อมกับอเล็ก มิเคลพอเห็นคนสนิทของริทก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายคงสั่งให้อเล็กมาคอยจับตามองตัวเองแน่ๆลุงอเล็กจะไปด้วยเหรอครับมิเคลถามอเล็กอย่างสงสัยใช่ครับคงเป็นคำสั่งของเขาอีกใช่ไหมอเล็กไม่ตอบได้แต่ยิ้มที่จริงไม่ใช่คำสั่งของเจ้านายเขาหรอกแต่เป็นคำขอของคุณชายแมทธิวต่างหากที่ขอร้องให้เขาตามไปด้วยสงสัยจะกลัวมิเคนพาไปแล้วไม่ยอมพากลับมาที่นี่อีก คุณชายทั้งสองของเขาฉลาดจริงถ้างั้นก็ไปกันเถอะ คฤหาสน์ตระกูลวรา เอาละเด็กๆอยากไปไหนบอกปู่กับย่าสิทอมสันอุ้มมาตินไว้ในอ้อมแขน ส่วนแมทธิวก็เดินกับอเมลี่ภรรยาที่เขารักไปไหนก็ได้ครับไปนานๆเลยยอยอยอ มาตินลากเสียงยาวจนทอมสันอดสงสัยบางอย่างไม่ได้ ถ้าปู่กับย่าพาไปนานไม่คิดถึงคุณพ่อกันเหรอคิดถึงครับแมทธิวตอบมาตินก็คิดถึงครับ แต่ว่ามาตินอยากให้พ่อริทกับแดดอยู่ด้วยกันมาตินพูดเสริม ทำไมถึงอยากให้พ่อทั้งสองคนอยู่ด้วยกันบอกปู่ได้ไหม พวกเราอยากให้พ่อรักกันครับ แมทธิวสบตากับคนเป็นปู่ คุณพ่อเขาก็รักกันอะไรที่ทำให้หลานคิดว่าคุณพ่อไม่รักกันจ๊ะอเมลี่ลูบหัวแมทธิวอย่างอ่อนโยนก็มาตินได้ยินแดดคุยโทรศัพท์บอกว่าพ่อริทจะแต่งงานใหม่แบบนี้มาตินกับแมทธิวจะไม่ใช่ลูกของพ่อริทแล้ว ใช่ไหมครับพ่อจะทิ้งพวกเราและไม่รักเราอีกใช่หรือเปล่าครับคุณปู่คุณย่ามาตินพูดเศร้าๆแต่ความจริงเขาไม่ได้คิดว่าพ่อริทจะไม่รักเขากับพี่ชายฝาแฝดหรอกเขาแค่อยากดึงคุณปู่มาช่วย ในแผนการครั้งนี้ ไม่มีการแต่งงานอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นและอีกอย่างถ้าไอ้ลูกชายของปู่มันไม่รักหลานของปู่ทั้งสองคนปู่จะไม่ให้เงินมันแม้แต่บาทเดียวจะไร้มันออกจากตระกูลด้วยทอมสันพอเห็นหลานชายที่เพิ่งเจอได้ไม่นานเศร้าก็ถึงกับโมโหเขาเป็นคนสั่งให้ลูกยกเลิกงานแต่งไปแล้วนี่อีกอย่างฤทธิ์ ก็มาเป็นคนขอเขาเองด้วยแล้วทำไมพ่อของเด็กชายยังคิดว่าฤทธิ์แต่งงานอยู่ละอย่าบอกนะว่ามันยังไม่บอกว่างานแต่งถูกยกเลิกแล้ว เมื่อไหร่ไอ้นิสัยไม่ยอมอธิบายอะไรให้คนอื่นเข้าใจของลูกชายเขามันจะหายสักที ไม่มีจริงเหรอครับคุณปู่คุณย่า จริงเหรอครับ แมทธิวกับมาตินตอนนี้ดวงตาเป็นประกายด้วยความสุข จริงสิว่าแต่ที่อยากให้ปู่พาไปเที่ยวนานๆนี่เพราะวางแผนอยากให้พ่อเขาอยู่ด้วยกันสองต่อสองใช่ไหม ครับ เด็กชายทั้งสองพูดพร้อมกัน ฮ่าฮ่าหลานปู่นี่สุดยอดสมแล้วที่มีสายเลือดของแกลแลน ทอมสันหัวเราะอย่างมีความสุขส่วนอเมรี่ก็ได้แต่ส่ายหัวไปมาสายเลือดแกลแลนที่สามีหมายถึงคงเป็นความเจ้าแผนการนั่นเอง เธอได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้หลานทั้งสองอย่าเอานิสัยของปู่พ่อหรือแม่แต่คุณอาฝาแฝดของทั้งสองคนมาใช้เลย เอาล่ะเด็กๆถ้างั้นวันนี้ปู่กับย่าจะพาไปเที่ยวให้หนำใจเลยดีไหม ดีครับบก แมทธิวกับมาตินพูดพร้อมกันอย่างดีใจ ที่รักอย่าขมวดคิ้วแบบนั้นสินี่เป็นแผนของหลานเลยนะเราต้องช่วยหลายสิจริงไหมเด็กๆ ทอมสันเห็นภรรยาทำหน้ามุ้ยก็รู้ทันทีว่า คงอยากจะปรามเขาเรื่องที่จะช่วยแผนหลานๆเขาเลย ต้องหาตัวช่วยเพิ่ม จริงครับ มาตินรีบตอบอเมรี่ได้แต่ถอนหายใจอีกครั้งแต่จะทำอะไรได้ผู้ชายตระกูลนี้เล่นลูกอ้อนกันหมด วันต่อมา มาตินนายจะไปกับเราไหม แมทธิวกระโดดลงจากเตียงก่อนจะหันไปถามมาตินที่นอนดูรายการโปรดของตัวเองไม่สนใจเขา จะไปไหนเหรอ เราจะไปหาแดดแดดบอกว่าจะไปข้างล่างแต่หายไปนานแล้ว งั้นเราไปด้วย มาตินกระโดดลงจากเตียงทันทีก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินออกจากห้องแต่กลายเป็นว่ายังไม่ทันที่จะได้เดินลงบันไดแมทธิวก็ดึงมาตินที่เดินมาตามหลบมุมเสา นายมาดึงเราไว้ทำไม นั่นแดดกับปู่พ่อบ้าน แมทธิวชี้ไปฝั่งที่พ่อยืนอยู่ งั้นเราก็รีบไปหาแดดเถอะ มาตินที่กำลังจะเดินไปแต่ก็ถูกแมทธิวดึงไว้อีกครั้ง แต่รอบนี้แมทธิวเอานิ้วชี้ปิดที่ปากของตัวเอง เพื่อเป็นสัญญาณบอกให้มาตินเงียบ อันนี้คือยาที่ฟอร์ดฝากเอามาให้ผมใช้หรือเปล่าครับ ใช่ครับคุณฟอร์ดบอกว่าเป็นยานอนหลับขนาดแรง งั้นเหรอครับขอบคุณลงมาก อีกสักสองชั่วเตรียมเหล้าไว้ให้ผมสักแก้วหน่อยนะครับ ได้ครับ หลังจากนั้นมิเคลกชคุยกับพ่อบ้านอีกสองสามประโยค โดยไม่รู้เลยว่าลูกชายยืนแอบฟังอยู่มิเคลเดินกลับมาที่ห้องนอนก็เห็นลูกชายทั้งสองคนหลับไปแล้ว หารู้ไม่ว่าทั้งคนรีบวิ่งเข้าห้องนอนก่อนที่เขาจะเข้ามาได้ ไม่ถึงห้านาที สงสัยจะไปเที่ยวมาจนเหนื่อย เราก็อาบน้ำหน่อยแล้วกัน แต่ไม่ทันที่เขาจะเข้าไปในห้องน้ำเสียงโทรศัพท์จากฟอร์ดก็ดังขึ้นก่อนเขาเลยพูดคุยกับฟอร์ดสักพักโดยสังเกตลูกชายตลอดเวลาว่าจะตื่นหรือเปล่าพอคุยเสร็จเขาถึงเดินเข้าห้องน้ำไป มาตินมาตินตื่น แมทธิวเรียกน้องชายให้ตื่นดูเหมือนว่าแดดจะคุยโทรศัพท์นานจนมาตินเผลอหลับไปสินะ อือปลุกเราทำไมเราง่วงไหนว่าจะช่วยพ่อริดกับแดดคืนดีกันไง โอ๊ยจริงด้วยแดดไปอาบน้ำแล้วเหรอก็ใช่นะสิ เราต้องเอาขวดอันนั้นไปให้พ่อริด ขวดอันนั้นที่แมทธิวพูดถึงคือขวดเล็กๆที่เห็นแดดของตัวเองรับมาจากพ่อบ้านมาตินพยักหน้าเข้าใจทั้งสองคนพากันหาขวดที่ใส่ยานอนหลับไว้เพราะช่วงที่มิเคนวางไว้มันเป็นช่วงที่พวกเขาแกล้งหลับเจอยัง มาตินตะโกนถามแมทธิวเบาๆเดี๋ยวแดดก็รู้หรอก นายก็ช่วยเราหาหน่อยสิแมทธิวรีบเตือนมาติน เราก็ช่วยอยู่นี่ไงอันนั้นใช่หรือเปล่ามาตินชี้ไปที่หลังตู้หนังสือให้แมทธิวดู ใช่เอาไงดีมันสูงกว่าเรา เก้าอี้มาตินไปช่วยเรายกเก้าอี้หน่อย แมทธิวนึกอยู่สักพักก็เห็นเก้าอี้ตัวใหญ่เลยนึกออกอือ ทั้งสองคนเดินไปช่วยกันยกเก้าอี้แต่ตัวเหมือนขนาดของมันจะใหญ่และหนักกว่าพวกเขามากว่าจะยกมาถึงก็พากันทุลักทุเลไปหมดแมทธิวเราหนักมาตินเริ่มโวยวายอีกนิดเดียวแม้จะพูดแบบนั้นแต่แขนแมทธิวก็ล้าไปหมดแล้ว จนในที่สุดก็พากันยกมาไว้ที่หน้าตู้ได้แมทธิวเป็นคนที่ปีนขึ้นเก้าอี้เพราะตัวเองสูงกว่ามาตินเด็กชายใช้เวลาเกือบห้านาทีได้ได้แล้ว เย้ ไปกันเถอะมาตินดีใจรีบช่วยพี่ชายฝาแฝดของตัวเองลงมาจากเก้าอี้ก่อนจะพากันแอบออกจากห้องไปในใจของเด็กทั้งสองได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้แดดเพิ่งออกมาเลยทั้งคู่เดินตรงไปที่ห้องของริท ที่มิเคนจัดเตรียมไว้ให้ทันทีก๊อกก๊อกมาตินเคาะประตูห้องของริทไม่นานคนเป็นพ่อก็เดินมาเปิดประตูให้แต่พอเปิดออกสิ่งที่ทำให้ริชสงสัยคือลูกชายทั้งสองของเขาทำไมยังไม่นอนปกติมิเคนพาเข้านอนแล้วนิเด็กๆมาหาพ่อมีอะไรหรือเปล่า แมทธิวกับมาตินมองหน้ากันอย่างลังเลทำให้ริทรู้ทันทีว่าลูกคงมีอะไรอยากบอกแต่ยังไม่กล้า เอาแบบนี้เข้ามาข้างในก่อนไหมลูกไม่ครับเดี๋ยวแดดจะอาบน้ำเสร็จแล้ว พ่อครับอันนี้แมทธิวยื่นขวดในมือให้ริทริทรับของในมือลูกมาดูขวดสีน้ำอ่อนเล็กที่บรรจุน้ำอะไรสักอย่างไว้ด้านในมันทำให้ริทขมวดคิ้วอย่างสงสัยเด็กๆไปเอามาจากไหน บอกพ่อได้ไหมมันคืออะไรลูกแล้วพวกลูกไปเอาขวดนี้มาจากไหนของแดดครับพวกเราขโมยมาจากแดด เราได้ยินแดดพูดว่ามันคือยานอนหลับมาตินบอกออกไป ยานอนหลับ งั้นลูกรู้ไหมดีดของลูกเอายานอนหลับมาทำไม ให้พ่อริด มาตินบอกต่อคำพูดของเด็กๆทำให้ริดเริ่มเดาเหตุการณ์ออกมิเคลคิดจะเล่นเหรือได้สิเด็กๆรอพ่อตรงนี้ก่อนนะอือสองแฝดพยักหน้าพร้อมกันริดเดินกลับเข้ามาในห้องนอนอีกครั้งก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วเทสิ่งที่อยู่ในขวดทิ้งก่อนที่จะล้างด้านในให้สะอาดอีกครั้งก่อนเติมน้ำเปล่าเข้าไปพอเสร็จเขาก็เดินออกมาหาลูกชายอีกครั้งลูกเอาขวดมาจากตรงไหนบอกพ่อหน่อยได้หรือเปล่า ในห้องครับแมทธิวตอบเดี๋ยวพ่อเดินไปส่งที่ห้องเออ ทั้งสองคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กไปเถอะ ริดเดินจับมือลูกชายทั้งสองคนกลับไปที่ห้องพอไปถึงดูเหมือนว่ามิเคลจะยังไม่ออกจากห้องน้ำเด็กคนนี้ถ้าได้แช่น้ำในอ่างจะอาบน้ำนานกว่าปกติมากนั่นเลยทำให้ริดได้โอกาสถามลูกชายว่าเอาขวดนี้มากไหนก่อนจะเอาไปวางไว้ที่เดิมและเก็บเก้าอี้ที่ขวางทางเข้าที่ก่อนที่จะอุ้มลูกชายทั้งสองบนเตียงและพูดย้ำว่าลูกอย่าบอกแดดของลูกนะว่าพ่อรู้ว่าอะไรอยู่ในขวด ครับเก่งมากเอาละมันดึกแล้วนอนเถิดฝันดีนะลูกจุ๊บ จุ๊บริดห่มผ้าให้เด็กชายทั้งสองก่อนจะเดินออกไปแมทธิวกับมาตินมองหน้ากันอย่างสงสัยแต่ผ่านไปไม่นานทั้งสองก็หลับไปด้วยความง่วง หากชอบนิยายวายสนุกสนุกฟังทุกวันแบบนี้กด subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ